สวัสดีค่ะ เรามาทาน AOP กันดีกว่านะคะ สารกัวรานานี้นะคะ เป็นแคเฟอีนธรรมชาติ ไม่มีสารตกค้างในร่างกายเราเลยนะคะ ทานแล้วทำให้คุณหน้าไม่แก่ ทำให้คุณหน้าเด็กนั่นเอง เพิ่มพลังให้กับเซลล์ มีวิตามิน บี รวม ช่วยร่างกายมีสมาธิ ช่วยให้สมองของเรามีสมาธิด้วยนะคะ เซลล์ของเราได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น เมื่อร่างกายของเราได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น ร่างกายของเราก็จะมีสมองที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน เอาละค่ะ ตัวนี้นะคะ เบสิกนะคะ คิดดูนะคะ ดังนั้นหากเราทานตัวนี้คู่กัน เวลาเราตื่นนอนขึ้นมานะคะ ทานเบสิก ทานควบคู่กัน เราจะมีระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายดี ระบบทางเดินอาหารดี ระบบทางย่อยดี ทานคู่กันกับตัวนี้นะคะ AOP ลองคิดดูสิว่า สอง ตัวนี้จะทำให้ร่างกายของเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขนาดไหน ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงและสดชื่นนะคะ ที่สำคัญนะคะ มี เอ็น ที ซี นะคะ ช่วยลำเลียงสารอาหารไปสู่จุดที่ร่างกายต้องการนะคะ บำรุงรักษาและซ่อมแซมในระดับเซลล์เลยนะคะ เอ็น ที ซี ช่วยเข้าสู่เซลล์โดยตรงเลยนะคะ ประสิทธิภาพของ เอ็น ที ซี เทคโนโลยีช่วยทำให้ร่างกายของเรานะคะ ดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยตรงเลยนะคะ คิดดูสิคะ ถ้าทุกคนหันมารักสุขภาพแล้วดื่มด้วยความสุข เพราะเรารักตัวเองร่างกายของเราจะสดชื่นสุดยอดแค่ไหน